สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำข้อความแบบเท่ๆเรียบๆง่ายๆแล้วกันนะ มันจะเป็นแบบเรียบๆนะครับ เราใส่เอฟเฟกต์แบบธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่มันจะได้แบบข้อความที่ค่อนข้างดูแบบดูเท่อะผมก็บอกไม่ถูกนะว่ามันมันดูยังไงนะ แต่ในความคิดผมเนี่ยผมว่ามันเท่นะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ครับ ก็จะเป็นแบบดูเหมือนจะไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะครับ ก็จะให้มันเท่ๆอย่างนี้เลยนะครับ โดยทั้งหมดเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ จะทำยังไงไปลองดูกันเลยครับ ก็หลักๆของคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการใส่ข้อความแล้วก็อาจจะมีใส่ Transition ให้กับข้อความที่จะเป็น Transition แบบพื้นฐานพื้นฐานเลยอ่ะที่หลายๆคนมองข้ามนะ ผมว่า Transition นี้มันค่อนข้างโอเคอ่ะเราน้อยคนนะครับที่จะเอา Transition นี้มาใช้นะครับ จริงๆมันก็มีอยู่ในเครื่องแล้ว แล้วเราก็อาจจะมานั่งออกแบบทำให้ข้อความมันดูดีดูมีอะไรขึ้นนะครับ แบบพวกรายการเอ่อรายการฝรั่งหรือรายการเอ่อรายการผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยอ่ะแต่ให้มันมันแบบคงไว้ซึ่งความแบบเท่อะคงไว้ซึ่งความเท่อะมันก็อาจจะไม่ได้เป็นรายการเด็กมากมายครับ ผมว่าเหมาะกับรายการที่ค่อนข้างอยากมีสไตล์แบบเท่อะผมก็อธิบายไม่ถูกนะ แต่ผมว่ามันเท่อะก็เดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการทำเลยนะครับ หลักๆของคลิปนี้ก็จะเน้นไปที่การใส่ข้อความแล้วกันนะครับ แล้วก็อาจจะมีพวกลูกเล่นต่างๆนะครับ หรืออาจจะใส่กรอบให้ภาพด้วย แล้วก็ใส่เป็น Transition แล้วกันนะ เดี๋ยวไปลองดูกันเลยนะครับ มาถึงเนี่ยผมก็จะเอาภาพของผมเนี่ยมาวางที่ไทม์ไลน์ก่อนใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างแล้วกันนะ ผมก็โหลดมาภาพหนึ่งนั่นแหละ อ่ะ ก็เอามาวางไทม์ไลน์ของเราแค่นั้นเอง อ่า แล้วก็ผมจะสร้าง color matte อ่ะ ก่อนสร้าง color matte เนี่ย ก่อนที่จะอัดคลิปเนี่ย ผมไปทำสีของผมมา ก็คือสีที่ผมอยากจะใช้ในคลิปนี้ ผมก็ลากสีนี้มาวางที่ไทม์ไลน์ เพราะว่าคลิปนี้ผมจะใช้สีโทนประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีรูปสีอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็สามารถเอามาไว้ที่ไทม์ไลน์ของเราลากไว้บนสุดเลยก็ได้นะ เวลาเราจะทำกรอบหรือจะทำตัวข้อความอะไรก็ช่างเนี่ย แล้วเราไม่ต้องมานั่งเลือกสีใหม่ เราก็เอาที่ดูดสีเนี่ยมาดูดกับไอตัวสีที่เราทำมาไว้เนี่ย เราก็เลือกสีมาเป็นธีมของรายการ หรือเป็นธีมของคลิปนี้แล้วกัน ก็จะเป็นสีโทนประมาณนี้ เราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งแบบก๊อปค่าสีหรือต้องมานั่งเลือกสีใหม่อีกทีหนึ่งนะ ผมก็แบบเอาแบบรวดเร็วอะแต่ถ้าเกิดใครไม่มีสีพวกนี้เนี่ยก็มานั่งเลือกในโปรแกรมก็ได้นะ ไม่มีปัญหา แต่ผมแค่ไม่อยากเสียเวลาอัดคลิปเยอะไง เดี๋ยวคลิปมันจะยาวก็เลยต้องทำสีมาเลยแล้วกัน ก็โทนสีของคลิปผมจะประมาณนี้แล้วกันนะ อ่ะ อันนี้ก็คือแนะนำไว้ ผมก็มาสร้าง color matte หนึ่งอันนะครับ คลิกขวาตรงนี้ครับ new item แล้วก็ color matte กดโอเค แล้วก็อย่างนี้ครับ ผมจะเอาที่ดูดสีเนี่ยมาจิ้มไปเลย อ่ะ แค่นี้ผมก็ได้สีละ กดโอเค ลากลงมานะครับ ก็ลากลงมาทับตัวไอตัวคลิปของเราไปเลยนะ แล้วก็กดที่ color matte ครับ มาที่ effect control ครับ มาที่ opacity นะครับ แล้วก็ตรง create four point เนี่ย ตรงเนี้ย อ่ะ กดไปเลยนะครับ พอกดมาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นการแมสแค่สี่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหม ให้เพื่อนๆมา invert ครับ กด invert ไป เราจะทำกรอบให้มันนั่นแหละ อ่า เราก็ลากออกมาอย่างนี้ ผมจะลากไว้ประมาณอย่างนี้นะ ให้มันดูมีอะไรนิดนึง อ่า แล้วก็ ลากคุมทีละสองจุดนะครับ เราจะเลื่อนทีละสองจุดเพื่อที่ให้กรอบมันยังเป็นสี่เหลี่ยมตรงๆอยู่นะ ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆจะลากแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ตรงนะ ถ้าเกิดลากทีละจุดเนี่ย ผมก็จะทำการเลือกแค่สองจุดนี้อย่างนี้นะ เลือกสองจุดอย่างนี้ แล้วให้เพื่อนๆดึงที่มุมใดมุมหนึ่ง ตอนกดดึงเนี่ยมันจะเบี้ยวๆใช่ไหมให้เพื่อนๆกดชิปค้างไว้ด้วย อ่า กดชิปค้างไปอย่างนี้ อ่า แล้วเราก็ลากให้แบบให้ซ้ายขวามันใกล้เคียงกันอ่ะ อ่า ประมาณนี้ แล้วเราก็จะเลือกแค่สองจุดล่างนะ อ่าถ้าเกิดเลือกสองจุดล่างเงี้ย อ่า ก็เลือกได้อย่างนี้ใช่ไหมอ่า พอเราเลือกได้สองจุดเนี่ย ให้เพื่อนๆดึงลงมาอีก แล้วกดชิปค้าง ผมก็จะทำให้มันประมาณ อ่า แต่ผมว่ามันข้างขวามันหนาไป ด้านซ้ายมันบางไปนิดนึงใช่ไหม เดี๋ยวผมดูกัน อ่า แล้วก็ถ้าเกิดเราจะดึงขยื่นทั้งสี่มุมเลยเนี่ย ให้เพื่อนๆทำให้มันเป็นรูปมืออย่างนี้ใช่ไหม พอมันเป็นรูปมืออย่างนี้เนี่ย เพื่อนๆสามารถดึงได้เลยอย่างนี้นะ สามารถเลื่อนได้ทั้งก้อนใหญ่เลย แล้วก็จัดตำแหน่งให้มันแบบให้มัน balance กันหน่อยนะ ใกล้เคียงใกล้เคียงก็ได้ อ่ะ ผมจะเอาประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ผมจะไม่ให้มันฟุ้งนะ ขอบๆเนี่ย ผมจะปรับตรง Mask Feather เนี่ยเป็นศูนย์ไปเลย ให้มันคมๆ อ่า แค่นี้เราก็ได้กรอบมาแล้ว เดี๋ยวผมปิดตาไอ้ตัวนี้ก่อน อ่า แค่นี้เราก็ได้กรอบแล้ว อ่าแล้วก็พอเราใส่กรอบเนี่ยด้านบนเนี่ยผมเหลือพื้นที่เยอะหน่อยให้มันดูมีอะไรอ่ะมันจะได้แบบกรอบไม่เสมอกันทั้งสี่ด้านนะให้มันดูมีอะไรนิดนึงพอด้านบนเนี่ยมันเป็นกรอบหนาใช่ไหมแต่ไอตัวองค์ประกอบภาพของเราเนี่ยมันหัวขาดนิดนึงเนี่ยผมก็จะเลื่อนภาพของเราลงมาหน่อยนึงก็คือกดที่คลิปของเราแล้วเราก็เลื่อนภาพผู้หญิงคนนี้ลงมาหน่อยเนี่ยครับอย่างเงี้ยเราก็จัดองค์ประกอบมันใหม่แค่นั้นเองอ่าหัวมันขาดไปนิดนึงผมก็เอาหัวลงมาหน่อยนึงประมาณนี้ อ่ะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็เปิดไอตัวสีตรงนี้ต่อนะ ผมก็จะเอาไอสีตรงนี้มาไว้ตรงนี้หน่อยแล้วกัน อ่ะ ให้มันเล็กๆนิดนึง ไว้ประมาณนี้นะ ไอสีเนี่ยตอนทำเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราปิดหรือเราลบมันออกไปเลยก็ได้ อันนี้เป็นแค่สีแบบเฉยๆที่เราจะใช้ในคลิปนี้นั่นเองนะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำแบบตัวข้อความของเราแล้วกันนะ ก็ให้เพื่อนๆไปพิมพ์ข้อความของเรา แต่เดี๋ยวผมจะไม่พิมพ์ข้อความนะ ผมก็จะไปก๊อปข้อความมาจากในเน็ตนี่แหละ อ่ะ ให้มันแบบดูมีข้อความอะไร ผมก็ไม่รู้จะพิมพ์อะไรนะ เราก็มาพิมพ์ข้อความของเราไปเลยนะครับ กดที่ตรง Type ทู ตรงนี้นะ แล้วเราก็มาจิ้มพิมพ์ไปเลย แต่ผมจะวางเป็นข้อความของผมนะ อ่ะ ผมก็วางเป็นข้อความคำนี้ สีดำเนี่ยแหละ ผมจะใช้สีดำ อ่ะ แล้วก็พอพิมพ์ข้อความเสร็จเนี่ย ให้เพื่อนๆมาที่กราฟิกนะ แถบกราฟิกด้านบนเพื่อที่ปรับแต่งข้อความของเรานะ อ่า พอเราได้ข้อความอันแรกเสร็จแล้วเนี่ย อ่า เพื่อนๆก็ปรับขนาดฟอนต์ ปรับตำแหน่ง ปรับขนาด ปรับสีอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมจะใช้สีดำนะ ข้อความผมจะใช้สีดำ แล้วก็เราก็มาปรับไอ้ตรง Align Text เนี่ย ให้มันติดฝั่งซ้ายแล้วกันนะ อย่างของผมเนี่ย ผมจะพิมพ์ให้มันขึ้นจากฝั่งซ้ายใช่ไหม ผมก็เลือกคำว่า left align text นะ เวลาพิมพ์ข้อความเนี่ย ข้อความมันก็จะยึดจากฝั่งซ้ายแล้วเลื่อนออกไปทางขวานะ อ่า ก็ให้เลือกตัวนี้เอาไว้ อย่างของผมนะ ของผมเลือกฝั่งซ้าย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกฝั่งขวาก็ให้มันฝั่งขวาตัวนี้ก็ได้นะ อ่า แล้วก็ผมจะทำให้ข้อความตัวใหญ่นิดนึง อ่าแล้วก็เราจะสร้าง background ให้ตัวข้อความนะ ซึ่งไอตัว background เนี่ยเพื่อนๆสามารถจะใช้ไอตัว background ของมัน ผมว่าไม่ค่อย work มันไม่ค่อยอิสระ มันสามารถปรับอะไรได้ไม่เยอะ เราวาดสี่เหลี่ยมของเราเองดีกว่า ก็ให้เพื่อนๆมาตรงนี้ครับ rectangle tool ตรงนี้นะ นี่ครับ เลือกตรง rectangle tool ไป แล้วเราก็วาดไปเลยนะ ผมก็จะวาดไปเลย วาดอย่างนี้ อ่า เราวาดคร่าวๆไปก็ได้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆลากไอตัว shape ที่เราวาดเนี่ยมาไว้ด้านล่างตัวข้อความอย่างนี้อ่าไว้ด้านล่างเสร็จเนี่ย ผมจะเปลี่ยนสีไอตัวสีขาวเนี่ยไอตัว background ของข้อความเนี่ยเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีชมพูอย่างนี้อ่าดูโอเคนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆครับ กดที่ตัว shape ศูนย์หนึ่งกับตัวข้อความเนี่ยกด control ค้างนะ แล้วก็เลือกอีกตัวหนึ่งก็คือเลือก สอง ตัวนี้เนี่ยแหละ แล้วให้เพื่อนๆกด สอง ตัวนี้นะ ให้มันอยู่กึ่งกลางไปเลยอ่าให้มันอยู่กึ่งกลางอย่างนี้ แค่นี้ พออยู่กึ่งกลางเสร็จเนี่ยให้เพื่อนๆครับมาที่ Effect Control ครับแล้วก็มาในส่วนของวิดีโอนะครับ มาในส่วนของ motion นะ ไอตรงกราฟิกเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ มาตรงส่วนของวิดีโอ motion แล้วเราก็ทำการเลื่อนตำแหน่งของเราอย่างนี้ เราจะเลื่อนตรงนี้นะ มันเป็นการเลื่อนแบบเลื่อนตัวใหญ่อย่างนี้ อ่า นี่ครับ ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ แล้วก็เราจะก๊อปขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ก็คือเราจะก๊อปไอตัวตัวนี้เนี่ย เราจะก๊อปขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะ ไอตัวข้อความเนี่ย ผมจะดึงให้มันยาวไปหน่อยแล้วกัน อ่ะ เราก็ อ่ะ เดี๋ยวผมลากตรงนี้ลงนิดนึงแล้วเราก็มาที่ตรงนี้ ผมจะทำการก๊อปไอตัวข้อความกับ background ของมันเนี่ย ไอ background กับข้อความเนี่ยมันอยู่ในตัว layer นี้ layer เดียวนะ ผมจะทำการก๊อปมันขึ้นไปอีกทีหนึ่งก็คือกดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ด ดึงขึ้นไปอย่างนี้ อ่า พอดึงขึ้นมาอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้เราสามารถแก้ข้อความได้แล้ว เพราะว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วนะ แต่คือมันทับกันไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาเลื่อนออก แต่เราแก้ข้อความไปก่อนก็ได้ หรือผมจะเปลี่ยนสีของไอตัว background ข้อความอันที่สองที่ลากขึ้นมาใหม่นะ ใครจะเปลี่ยนสีก่อนก็ได้ก็กดที่ shape ศูนย์หนึ่ง แล้วก็กดที่ fill นะผมก็จะมาจิ้มสีขาว ผมจะเปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วก็ตัวข้อความเนี่ย ผมก็จะเปลี่ยนข้อความ เพื่อนๆจะพิมพ์ข้อความอะไรบรรทัดที่สองก็พิมพ์ไปนะ แต่ผมเปลี่ยนเป็นข้อความแบบเหมือนเป็นคำแปลอ่า อะไรประมาณนี้ เพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจข้อความที่ผมขึ้นนะ ผมก็ก๊อปมามั่วๆนั่นแหละ อ่ะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ก็เพื่อนๆอาจจะจัดตำแหน่งตรงนี้นิดนึงก็ได้นะ ตัวข้อความเนี่ยให้มันอยู่กึ่งกลางของตัวด้านบนล่างหน่อย แต่ไอ้ด้านขวาเนี่ยถ้าเกิดมันยื่นออกไปเนี่ยเราค่อยไปเลื่อนออกเดี๋ยวก่อนนะ เราไม่ต้องไปกังวลมัน แล้วเราไม่ต้องไปกดให้มันกึ่งกลางก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้ด้านซ้ายเนี่ยมันจะไม่ตรงกับคำด้านล่างนะ เดี๋ยวเราค่อยไปจัดตำแหน่งมัน ตรงเนี้ยข้อความเนี่ยผมก็จะทำให้มันตัวเล็กนิดนึง ก็ให้มันเล็กกว่าข้อความด้านบนน่ะนิดนึง อ่า ผมก็จะทำให้มันเล็กสักสี่สิบห้าอ่า ประมาณนี้ แล้วเราอาจจะจัดตำแหน่งให้มันอยู่ในไอ้ background สีขาวเนี่ย ให้มันกึ่งกลางนิดนึง อ่า โอเคไหม พอเราคิดว่าโอเคแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆทำการเลื่อน เลื่อนตรงที่ motion กับ position ตรงนี้นะ อย่างที่ผมบอกเนี่ย อ่า เลื่อนลงมาอย่างนี้ นี่ครับ เลื่อนให้ไอ้ตรงเนี้ยมันต่อกันเลยก็ได้นะ ให้มันชนกันไปเลย เลื่อนให้มันชนกัน อ่า ชนกันยัง อ่ะชนกันละนิดนึง แล้วเราก็มากดที่ตรง selection tool ตรงนี้นะ กดที่ selection tool แล้วก็ไอตัวด้านล่างเนี่ย หรือเรากดตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าเกิดมันทับกันแล้วมันกดยากเนี่ย เพื่อนๆกดที่ตรง shape ศูนย์หนึ่งเนี่ยของไอตัวสีขาวเนี่ย แล้วเราก็ปรับมันไปอย่างนี้ ไอ้ด้านขวาเนี่ยตรงนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ย เราดูด้านซ้ายตรงนี้นะว่าเราเว้นไว้เท่าไหร่เราก็จะทำให้มันพอๆกันนั่นแหละ อ่ะ มันก็จะได้สวยงามประมาณนี้ อ่ะ แต่ผมเดาว่าตรงนี้มันยังไม่ชนกัน ถ้าเกิดยังไม่ชนกันเนี่ย ผมอาจซูมไปก็ได้ ถ้าซูมไปเนี่ยครับ เราจะเห็นว่ามันไม่ชนกัน แต่ผมจะทำให้มันชนกันอีกนิดนึง เราก็เลื่อนมันขึ้นไป เนี่ยครับ ให้มันชนกัน มันจะได้สวยๆ ไม่มีแบบช่องว่างนะ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ซูมออก แล้วก็ถ้าเกิดใครแบบ เออจะทำชื่อสมมุตินะ สมมุติถ้าเกิดจะทำอีกบรรทัดหนึ่งเราก็ก๊อปขึ้นไปใช่ไหมเออ อย่างนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนสี ผมจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงก็ได้ อ่า แล้วก็เปลี่ยนเป็นข้อความอะไรดี ชื่อผมแล้วกัน อันนี้สมมุตินะ สมมุติเป็นข้อความสมมุติทั้งหมดนะ แล้วเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนข้อความเป็นสีขาวดู อ่า แล้วก็ทำการเลื่อนมันลงมา เราก็มาเลื่อนตรงนี้เหมือนเดิมนะ เวลาเลื่อนเนี่ย เนี่ยครับ เวลาเลื่อนเราก็เลื่อนตรงนี้ แล้วเราก็กดที่เชฟมันปรับขนาด แค่นี้ แต่ผมจะเปลี่ยนข้อความเป็นสีดำเหมือนเดิมดีกว่า น่าจะเข้ากว่า อ่า แล้วก็จะย่อข้อความลงไป แล้วก็ปรับขนาดเชฟ แต่ไอเชฟสีม่วงเนี่ย ผมอาจจะไม่ให้มันชิดกัน เพราะว่า เอ่อ ถ้าเกิดเราเป็นข้อความแบบไม่ได้เกี่ยวกันกับไอตัวข้อความด้านบน เราก็ไม่ต้องไปให้มันติดกันก็ได้ เราก็ให้มันประมาณนี้ก็พอ อ่า แล้วก็ตัวข้อความผมก็จะเลื่อนขึ้นมาอีกนิดนึง สวยงาม พอได้ประมาณนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ก็ให้เพื่อนๆมาที่ Effect นะครับ แล้วก็ เอ่อ ตรงเนี้ยมันจะมี Video Transition ใช่ไหม เปิดมันลงมานะ แล้วก็มาที่คำว่า Wipe อ่า แล้วเราก็จะใช้ Transition Wipe ตรงนี้นะ เราลากมาใส่เลยนะ วิธีการลากมาใส่เนี่ยก็ลากมาใส่อย่างนี้เลย ลากมาใส่ทุกตัวไปเลย อ่า ใส่ทุกตัวไปเลย Transition เนี่ย ค่าของระยะเวลาของมันเนี่ย ที่มันใส่มาเนี่ย มันจะใส่มา หนึ่ง วินะ เพื่อนๆก็ลองเล่นดูว่า หนึ่ง วิเนี่ย เราพอใจไหมเนี่ยครับ หนึ่ง วิเราพอใจไหม ผมว่ามัน มันแบบ มันนานไป ผมก็จะเอาสัก ยี่สิบ เฟรม ก็วิธีของผมนะ ผมก็จะดับเบิลคลิกที่ตัว Transition ขึ้นมา แล้วผมก็พิมพ์ ยี่สิบ ไป Enter ดับเบิลคลิก ยี่สิบ enter ดับเบิลคลิก ยี่สิบ enter อ่ะวิธีการทำของผมนี่ครับมันก็จะเร็วขึ้นแล้วผมก็จะทำให้มันเหลื่อมกันนิดนึงเหลื่อมกันนิดนึงก็สักห้าเฟรมแล้วกันนะก็เลื่อนไปที่ห้าเฟรม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วผมก็จะเอาไอ้อันที่สองเนี่ยให้มันเหลื่อมกันแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาไอ้ตัวชื่อผมมาไว้ตรงนี้อ่าเวลามันแบบมันเล่นเนี่ยมันก็จะค่อยๆออกมาทีละอันอย่างนี้อ่าจริงๆมันมันแบบมันเรียบง่ายมากเลยนะจริงๆรายการที่แบบดูดีมีสไตล์อ่ะเขาก็จะไม่ใส่อะไรเยอะหรอกจริงๆแล้วอ่ะเขาก็จะไม่ไปใส่แบบโอ้โหวูบวาบวูบวาบอะไรอย่างนั้นอันนั้นมันจะวัยรุ่นรายการวัยรุ่นอ่ะมันใส่มันก็เหมาะใช่ไหมแต่ถ้าเกิดรายการเราแบบเออรายการทางการนิดนึงอยากได้สไตล์แบบเท่ๆเก๋ๆอ่ะมันแบบมินิมอลอ่ะมันก็ต้องแบบใส่ transition อะไรประมาณเนี้ยผมว่ามันโอเคเลยอ่ะอ่ะมันก็จะประมาณนี้ใช่ไหมล่ะแล้วก็เราจะใส่อีกคำหนึ่งหรือว่าไอ้คำนี้เราจะให้มันกลับไปทางซ้ายหรือทางขวาเนี่ยเราก็ต้องมานั่งดีไซน์ก็ได้นะว่าเราอยากจะให้มันออกไปทางไหนเข้าทางไหนอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวผมจะให้มันย้อนกลับมาทางเดิมนะไม่ต้องให้มันไปทางเก่านะให้มันย้อนกลับมาทางเดิมอ่าเราจะไม่ได้ให้มันไปซ้ายขวาละเราจะให้มันย้อนกลับเหมือนเดิมที่มันออกมาตอนนี้ไอ้ด้านหลังเนี่ยมันก็เหลื่อมกันตามด้านหน้าอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ลาก transition มาใส่ได้เลยนะแล้วเดี๋ยวเราลองเล่นดูว่าเราพอใจตรงไหนถ้าเกิดเราพอใจตรงไหนเนี่ยเราค่อยลากคุมทั้งสามตัวหดกลับอย่างนี้เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเลื่อนระยะเวลาตรงนี้ใหม่เพราะว่ามันได้เลื่อนไปแล้วไม่เป็นไรอ่ะเราก็ลาก transition ตัวเดิมเนี่ยแหละมาใส่นี่ครับลากมาใส่ลากมาใส่ให้หมดนี่ครับลากมาใส่แล้วแล้วเราก็ดับเบิลคลิกไปยี่สิบ enter ยี่สิบ enter ยี่สิบ enter เราก็ลองเพย์ดูอ่าฟึบนี่อันนี้มันก็จะกลับออกไปซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนี่ครับซ้ายไปขวาเหมือนเดิมใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดใครอยากให้มันขวากลับมาซ้ายเนี่ยเพื่อนๆกดที่ตัว transition นะแล้วมาเลือกคำว่า reverse ก็ได้เอาแบบง่ายๆเลยเรากดที่ตัว transition แล้วก็มาที่ reverse ตัวนี้ติ๊กไปกดที่ transition reverse อ่ะลอง play เนี่ยครับมันก็จะย้อนกลับทางเดิมนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะลบ transition ออกก่อนละกันแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะต้องการพิมพ์อีกสักชุดข้อความหนึ่งเหมือนกันเนี่ยเราจะทำยังไงใช่ไหมก็ให้เพื่อนๆลากคุมทั้งหมดก็ได้ลากคุมแล้วเราก็ยืดออกมาก่อนแล้วเราก็ทำการตัดมันตัดมันสักช่วงหนึ่งเนี่ยแหละอ่ะแล้วเราก็พออันเนี้ยเราได้ช่วงอีกช่วงหนึ่งแล้วพอเราตัดแยกจากกันเนี่ยเราสามารถแก้ไขได้ละอ่าผมก็จะก๊อปข้อความมาอีกอันหนึ่งใช่ไหมเราก็มีข้อความอีกอันหนึ่งเราก็เปลี่ยนข้อความไปก็กดที่ตัวด้านล่างแล้วเราก็มาเปลี่ยนข้อความ อ่ะเราก็พิมพ์ข้อความใหม่ไปใช่ไหมแล้วตัว shape เนี่ยมันยาวไปเราก็มาย่อมันไปอย่างนี้ กดที่ selection tool แล้วก็กดที่ shape ศูนย์หนึ่งแล้วเราก็มาเลื่อนปรับมันได้ แล้วก็ไอข้อความด้านล่าง ผมก็จะเปลี่ยนมันอย่างนี้ ฟึบ คือเพื่อนๆก็ใช้พิมพ์นั่นแหละ แต่ผมไปก๊อปมาจากในเน็ตนะ ผมก็ก๊อปมาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ shape ศูนย์หนึ่ง กดที่ selection แล้วก็มาย่อมันไปอย่างนี้ใช่ไหม อ่า อันนี้ก็คือมีข้อความสองชุดละนี่ครับ สองชุดแล้วนะ อันนี้ชุดหนึ่ง ชุดแรก ชุดสอง ชุดหนึ่ง ชุดสอง อย่างนี้ อ่า ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้มันแบบ ให้มันไว้ไปเนี่ย แล้วให้มันเปลี่ยนข้อความไปด้วย เพื่อนๆก็เอาให้มันชนกันอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเพื่อนๆก็ลาก Transition มาไว้กึ่งกลางอย่างนี้ได้เลยนะ ลาก Transition มาไว้กึ่งกลางของข้อความทั้งสองตัวอย่างนี้ ไอ้ด้านบนเนี่ยมันเหมือนกันไม่เป็นไรปล่อยมันไว้อย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นข้อความเดิมใช่ไหม เราก็ดับเบิลคลิก Transition ขึ้นมา พิมพ์ไป ยี่สิบ อันนี้คือระยะเวลาความเร็วเนี่ยอยู่ที่ว่าเพื่อนๆต้องการช้ากว่านี้ก็พิมพ์ เลขอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ของผมเนี่ยผมต้องการแค่ ยี่สิบ เฟรมกำลังดี ผมก็พิมพ์ไป ยี่สิบ เฟรม ลองเล่นดูนะครับ นี่ครับ มันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างนี้ ปึ๊บ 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 อ๋อ นี่ครับ เปลี่ยนไปอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ หรือถ้าใครไม่อยากได้เป็นแบบนี้เราก็ลบออก แล้วผมจะทำให้มันห่างกันออกไปก่อนนะ แล้วผมจะทำให้ตัวข้อความแรกเนี่ยออกไปก่อน แล้วข้อความใหม่ค่อยขึ้นมา ผมก็ดับเบิลคลิกอันนี้ ยี่สิบ ดับเบิลคลิกนี้ ยี่สิบ แล้วก็กด reverse กด reverse ใช่ไหม ให้มันออกไปก่อน ปึ๊บปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ให้ไอ้ข้อความด้านล่างเนี่ย ให้ข้อความมันเหลื่อมกันด้วยนะ ผมก็จะทำให้ข้อความมันเหลื่อมกันสัก ห้า เฟรม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมก็จะเลื่อนข้อความด้านบนอันนี้มาที่ ห้า เฟรม ก็คือให้มันออกทีหลังอย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บ อ่า แล้วก็เอาอันเนี้ย มาให้มันเกือบชนกัน คือให้มันห่างกันหนึ่งเฟรมก็ได้ มันจะได้ไม่ต้องชนกัน อย่างนี้ มันห่างกันหนึ่งเฟรมอย่างนี้ไม่เป็นไร แล้วก็ เลื่อนให้มันเหลื่อมกันอีก ห้า เฟรม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า เราเลื่อนอันนี้ออก มันก็จะเป็นสภาพอย่างนี้ใช่ไหม ไอตัวข้อความด้านบน หรือไอตัวชื่อผมด้านล่างเนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจนะ ผมลบออกก็ได้ แล้วเราก็ลากอันนี้มายาวเลย เพราะว่ามันเป็นข้อความเดิมนั่นเอง ผมก็ลากตัว Transition นี้เนี่ยมาใส่ เหมือนเดิม แล้วก็พิมพ์มา ยี่สิบ พิมพ์มา ยี่สิบ ลองเล่นดูนะครับ มันจะเป็นยังไง ออกแล้วเข้ามาอย่างนี้ อ่า นี่ครับ มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนข้อความอีกอันนึง แต่แบบเปลี่ยนแบบชัดเจนขึ้นน่ะ ถ้าเกิดเราใช้ transition ให้มันชนต่อกันเนี่ย อย่างเมื่อกี้นี้ที่ผมทำเนี่ย มันจะดูเหมือนแบบข้อความมันไม่ค่อยเปลี่ยนเยอะนะ มันก็จะทำให้ดูยากนิดนึง แต่ transition นี้เนี่ยเราแยกออกจากกันละ พอแยกออกจากกันเนี่ย ไอตัวข้อความแรกทั้งหมดเนี่ย มันได้เก็บไปทั้งหมดแล้ว แล้วมันค่อยเกิดขึ้นใหม่อย่างนี้ นี่ครับ อ่า แค่นี้เอง แล้วเราก็ลาก transition มาใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้ ดับเบิลคลิก ยี่สิบ ดับเบิลคลิก ยี่สิบ แล้วเราก็ไป reverse มัน ทั้งสองตัว reverse แล้วก็ไอตัวชื่อผมด้วย ผมก็จะทำให้มันห่างจากตัวนี้ ห้า เฟรม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลากมา ห้า เฟรม แล้วก็ลาก transition มาปิดมัน พิมพ์มา ยี่สิบ แล้วก็ reverse อ่ะ เราลองมาดูทั้งหมดที่เราทำวันนี้เป็นยังไง นี่ครับ นี่ครับ ปึ๊บ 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 อ่า สวยงาม แล้วก็ผมจะลบไอ้สีนี้ออกไปเลย เพราะว่าเราไม่ใช้ละ แล้วก็ลากตรงนี้ลงมา ปึ๊บ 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 อ่า เพดูทั้งหมดอีกหนึ่งที รายการฝรั่งเนี่ย ผมว่าใช้กันเยอะแหละ ลูกเล่นแบบเนี้ย มันแบบ มัน มัน มันเหมือนจะดูแบบ ไม่ได้ใส่อะไรเยอะอะ จริงๆมันก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะหรอก มันก็ทำง่ายๆนั่นแหละ แต่มันแบบเรียบๆง่ายๆ แล้วมันดูแบบดูแพงอ่ะ ผมว่ามันดูแพงนะ รายการคนโตๆหน่อยอย่างเงี้ย รายการสัมภาษณ์เนี่ยก็เหมาะแหละ ผมว่านะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ผมมีของมาแนะนำสำหรับคนที่เป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้ว หรือคนที่กำลังอยากจะมาเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ตอนนี้ผมมีไฟล์เทมเพลตต่างๆ ขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ หลักๆ อยากจะแนะนำไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์นะครับ ไฟล์เทมเพลตข้อความแบบนี้ครับ จะทำให้ข้อความในคลิปของเพื่อนๆเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานครับง่ายมากๆครับ เพียงแค่เพื่อนๆลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเรานะครับ แล้วกดที่ตัวไฟล์เทมเพลตที่เราลากลงมาครับ แก้ไขข้อความของเรานะครับ แค่นี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถมีข้อความสวยๆใช้งานกันแล้วนะครับ หรือไม่เพื่อนๆอาจจะอยากแก้รูปแบบต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นฟอนต์นะครับ หรือจะเป็นรูปแบบต่างๆนะครับ เพื่อนๆสามารถแก้ไขรูปแบบทั้งหมดได้ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็รูปแบบไฟล์เทมเพลตต่างๆนะครับ มีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นแบบนี้นะครับ ใครสนใจไฟล์เทมเพลตแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดและตัวอย่างทั้งหมดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ที่คลิปแนะนำนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครงงตรงไหนเนี่ยก็อาจจะหยุดแล้วค่อยๆดูไปก็ได้นะ เพราะว่าผมคิดว่าที่ทำมาคลิปนี้ก็น่าจะยาวอีกแล้วนะ เวลาผมทำคลิปอะไรเนี่ย ผมก็อยากจะบอกไปทั้งหมด แล้วก็บอกไปทุกๆอย่างที่ผมทำจริงๆนะ แล้วก็อยากบอกให้ละเอียดจริงๆนะ แต่ละคลิปเนี่ยที่ทำมามันก็ค่อนข้างยาวใช่ไหม เพราะว่าก็พยายามอยากจะบอกเยอะๆแหละว่าทำอะไรลงไปบ้าง แล้วก็ขั้นตอนอะไรต่างๆเนี่ยผมก็อยากจะพูดทุกอย่างลงไปเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำตามได้แบบทำตามได้จริงๆอ่ะ ก็เลยต้องพูดเยอะแล้วคลิปอาจจะยาวสักหน่อยนะ เพราะว่าในช่องผมเนี่ยก็มีคนติดตามหลายรูปแบบนะ อย่างเช่นคนที่เก่งๆแล้วเขาก็อาจจะมาดู หรือคนที่เพิ่งเริ่มเลยเนี่ยเราก็ต้องเห็นใจ คนที่เพิ่งเริ่มด้วย เพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มเนี่ยจริงๆหลายๆอย่างเนี่ยก็มาดูอาจจะงง ผมก็เลยต้องอธิบายแบบละเอียดไปบ้างนะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามสงสัยตรงไหน หรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรอยากให้แนะนำอะไร หรืออยากติชมผมตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ